สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อ่า เราพบกันอีกแล้วนะ เราจะหายมานานเป็นหลายเดือนนะเนี่ย อ่า วันนี้เรากลับมาเกมกับ เอ่อ World of Tanks นะครับผม ซึ่งเรามากับเพื่อนนะสองคนนะครับ วันนี้ มีเห่าตะลุนะ เห่าทะลุ แล้วก็มีโอโซนนะครับ อ่า เอ้ยเฮียมันเอาเวลหนึ่ง tier หนึ่งมาเล่นเลยวะ อ่า ส่งเสียงนะฮะ คุณ เห่าทะลุกับคุณโอโซนนะฮะ เห่าทะลุนี่คือจงเจตในไมซีนะครับผมที่เรา
สวัสดีครับ
cast ไปนะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดี
อ่า แม่ มากันพร้อมเพรียงสามคน
ได้ยินเสียงแค่นี้ก็น่าจะเจอหน้า
ชัดชัดเจนฮะ โอเคฮะ อ่าสำหรับผมนะฮะ tier เจ็ดของผมคือ แอล เอส นะครับผม Lofin Stalin นะครับ เป็นรถถังหนักของโซเวียตนั่นเอง ของจงเจตนะเป็น J Panther อ่า เป็นรถถัง ยันเกาะพิฆาตรถถังใช่ไหมครับ อ่า เป็นสายแบบ sniper ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า ยิงแรง แล้วก็คุณบุญนะครับ
ไม่ค่อยสไน
โอโซน ก็เล่น ที ยี่สิบเก้า เป็นรถถังของสหรัฐอเมริกานะฮะ เป็นรถถังหนัก อ่า ของโจเจตเป็นของเยอรมนีนะฮะ โอเค เราพร้อมไปยังครับ
อเมริกา
อะไร กูบอกมึงอเมริกา
อเมริกา
เจตอะเยอรมัน สมองมึงกลับ
เออโอ้
อ๋อ
กันไหมเนี่ย
โอ
เอ่อ อย่าไป้ว่าอะไรพี่บุญนะฮะ คือแบบ เออสมองเขานี่
เขาเขาหูไม่ดีอ่ะ
เออ หูหูไม่ดี นั่นแหละ แค่นั้นแหละ โอเคฮะ เราไปลุยกันเลยครับผม
เสียไปสี่พันเมื่อกี้
โอ้ยเฮีย
ไม่ขึ้นเลยว่ะ เอ้ยแต่ด่านนี้น่าจะดีขึ้นนะเว้ย
เออ
หรอ
กูว่าแม่งมี แอล เอส สามกับหกก็น่าจะแพ้น่าละเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ง สุดตีนเลย
สุด
มา บุก
ว้า
ๆอีกสองตา
เดี๋ยวเราจะไปจุดนี้ก่อนนะเจด
จุดนั้นแหละ
เออและในเมืองของถนัดอะ
ในเมืองขอให้บอกไว้
นั่งเรือชนบ้านเลย
จริง
แต่ในเมืองนี่ผมก็เล่นยากอยู่เนี่ย มัน
นี่ที่สามสี่แล้วกัน
เลื่อนป้อมเลื่อนป้อมเลยนะ
เดี๋ยวจะไปตั้งค่ายตรงนั้นอ่ะ ถ้าจัดการศัตรูนะแล้วเราก็บุกไปเข้าลึกต่อเลย
ไประวังโดน สี่ร้อยว่าเพื่อถาม
อ่าฝั่งเราเยอะเว้ย
จุดยุทธศาสตร์เลยตรงนี้
เดี๋ยวแม่งมาด้านข้างนั่นไง
บูลด็อกเว้ยบูลด็อก
ดูหนึ่งร้อยกว่า
ถือยุทธศาสตร์นะครับ เรายืนตรงนี้ได้เกมก็เป็นของเรา
ใครจะเปิดปะล่ะ
ไม่รอมันวิ่งมาดิ
ไม่ใช่กู เราไม่แบบโผล่ออกมาจากรูนี่แบบซัดให้หน้ายับเลยนั่นไงมาละฮะ
มาละ มาละวิ่งตัดหน้ากูอีก
มาฮะโอ้ยตรงนี้ฮะรีโอผ่านนะฮะ รีโอผ่านนะฮะอู้เออเรียบร้อยนะฮะ
หาย บอกแล้วนะฮะจุดยุทธศาสตร์นะฮะ
อ่าหาย
จุดนี้
หายนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้นะฮะ
มาก็หายนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายไหมตายไหม
ติดไฟเว้ย
ไอ เอส หกนี่ไม่กล้าจะยุ่งเลยอุ้ย ไอ เอส หกยิงซูไม่เข้าเว้ยซูเวลหก ไอ เอส ยิงไม่เข้าเลย
กูยังไม่ได้ยิงเลย
เกาะหน้ามันหนาวเลย
ไม่ใช่ ไอ เอส ยิงซูไม่เข้า เชี่ยใครอยู่แถวนี้วะ
ตอนนี้ผมโดนยิงตีตะขาบนะครับ
อุ้ยกูก็ยิงไม่เข้าเว้ย อุ้ยเอาละซูกูตาย
ตอนนี้เหมือนว่าจะยึดตรงนี้ได้นะฮะ
เชี่ยกูยิง ไอ เอส หกไม่เข้าเลย เริ่มตึงละตายซูกูตาย
ออกไปเราก็โดนแล้วฮะ
โอ้ย โอ
ได้แต่ยิงติดนะครับไม่มี
้ยบังกูจะได้ยิงไหมเนี่ยเพื่อน แต่สัตว์เจเจแกขยับไปหน่อยเดี๋ยวเขาอยู่มุมนี้หน่อย
อ่าอ่าอย่าบังหน้าแล้วกัน อื้อเรียบร้อยนะฮะมันมีไอ
โอ้โห
เอส อยู่ตรงนั้นเว้ยไอเอส
หายนะฮะโอ้โห เต็มเต็มเลยกูอะ
ถอยแนวอย่าเพิ่งเว้ยแนวแนวอย่าเพิ่งถอยนะเว้ยแนวหน้า
กูถอยไรเฮียมึงดูเลือดกู
ไอ เอส ไอ เอส สามเว้ย
เจเจแกอยู่ข้างๆเรา
เอออยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงอยู่ตรงนี้
ข้าง อย่าบัง อย่าขยับมานะเว้ยไม่งั้นเจ็บหนักอย่าเพิ่งเลื่อนป้อมปืนดิเลื่อนป้อมปืนหันไปทางแม่งอ่ะเออเออร้อยแม่งผมอ่ะ นิ่งๆไว้
เอาไอ้สามตายกูว่าโล่งแล้วจริงๆเหลือทีแปดอะไรยิงหน้ามันไม่เข้านะ
ทียี่สิบแปดอะ
บุกปะ
ไปเลย
กูไม่บุกนะตอนเนี้ยกูเหลือ
ไป
บุญนำไปเลยไม่อะไรชีมีทียี่สิบหกอยู่ด้านหลังไว้บุญมึงนำไปเลยเร็วๆมึงอะแทงอะ
หกเจ็ด
นั่นไงไอ้เหี้ย
โอเคเข้าแล้ว
กลัว
น่ะเอี้ยเจ็ด
ไม่ไม่ได้
เจ็ดช่วยกูด้วย
ไม่ได้ยิงว่า
โอ้ยยิงไม่เข้าเว้ยยิงไม่เข้า
ด้านหลังยิงอะไม่ใช่ ไอ เอส สามยิงมึงอะยิงกันเอง
เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวกูยิงให้ ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอน
เร็วเร็วเร็ว เจ็ดลบ เออ
เชี่ยเรียบร้อยตาย เมื่อกี้ไม่ ไอ เอส สามไม่ได้ยิงมึงเลยนะเนี่ย เป็นด้านหลังยิงอะ
ไปบกบกบก
ไอ เอส สามฝั่งเรายิง
โอเค ขอบใจเคลียร์ตรงนั้นให้นะเดี๋ยวกูจะบุกทางนี้ละ
เออ
ตอนนี้เครื่องยนต์เสียหายหนัก
บุญมันโผล่ไปเลยโผล่ไปเลย
กูเหมือนจะมีปัญหา
บุญมันโผล่แล้วถอยเว้ยโผล่แล้วถอย
ที่ยิงไม่เข้า
โผล่แล้วถอยโผล่แล้วถอยโอ้ยเชี่ยทีแปดยิงไม่เข้าเชี่ยเชี่ยต้องยิงท้ายมัน เชี่ยเชี่ยเชี่ย ยิงไม่เข้าเลยว่ะยี่แปดยังยังยังจะยิงกูไม่กูยิงไม่เข้าเลย
มันยิงแกยังเกต
โอ้ตอนนี้เอ้ยตอนนี้น่าจะชนะ
รู้ได้ไงวะ
ดูจากสถานการณ์นะ ดูจากรูปเกมนะ
เลือดกูดิมึงดูเลือดกู
นิดนึงนะเยอะเยอะอุ้ยหกเปอร์เซ็นต์แค่โดนชนก็ตายแล้ว
จริง
บุญมึงดูทียี่แปดไปกูดู เค วี ทู ไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปดู เค วี ทู ดีกว่า
มันมาแล้ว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 
น่ะผมมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
หายไปซะ
อ้าวโดนเนอร์โดนเนอร์ลัดไปแล้วฮะ
เฮ้ย
ร้านอะไรเขาเรียกว่าทำผลงาน
เร็วทีแปด บุญถอยเร็วๆบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
จะยิงแม่งเร็วเฮียถอยไปหลบไปหลบไปถอยไปเอาเชี่ย
เชี่ยยิงไม่ได้
ปลูกง่ายๆเลยจริง
ไปเลยทีนี้
เดี๋ยวกูแทงให้เลย
ไปเออไปแทงเลยเฮียเร็วๆ
จุดอ่อนของพวกรถพวกนี้มันอยู่ตรง
อย่าอย่าเพิ่งบักอย่าเพิ่งบัก บุญยิงแล้วถอยเลยถอยถอย ถอยเร็วกูจะยิงแม่ง
เร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละ
จบไอสัตว์แค่นี้แหละ I S A I I S U หนึ่งห้าสองนั่นเหรอยิงมัน
โอ
ไม่เข้า
้
โดยิงไม่เข้าอ่ะแม่งยังดิ้นได้อีกเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยถ้ากูไปยิงนะนัดเดียวดับเลือดมา ตายเด้ยังไม่ตายอีกเหรอวะ เลือดแม่งเด็ลุมกันกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
อืมรถติด
อ้าวโอ้ยตายเลยมึงเป็นไงล่ะ เฮ้ยมึงยิงยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ไม่ตายวะมีพวกที่มันตายยากตายเย็น
ตายแล้วที หนังหนาหน้าด้านเอ้ย ที สี่สี่กูขอละเถอะ อ่า เรียบร้อยฮะ เข้าไปรัดเขา
ทีนี้เหลือ อัตราจร
ครบ ขอลอยเองเว้ย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อเสียวไม่ให้โดนโดนคกนัดเดียวหลับนะเว้ยตึงเลย
กูแหละเสียวสุดไอ้สัส
ไม่ได้เสียหรอกแต่อยู่หลังๆไว้
มึงดูเลือดกู
โอ้ยนิดเดียว
โดนชนกูหายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้เหมือนที่เสียแล้วทางที่เขาเช็คกันนะไม่มี
คกมันยิงวาว
เจเช็คฝั่งนั้นเลย
อยู่แถวตรงแถวนั้นน่ะ แถวนี้แน่นอน
เช็คตรง ผืนป่านั้นอะ
มันอยู่ไหนวะ ว่ามันอยู่ตรงนี้วะแถวนี้ ว่าอยู่แถวนั้นเนี่ยลองไปสำรวจดูหน่อยดิ
ดูอยู่ดูอยู่
หรือว่ามันอยู่แถวนี้วะ
ตรงนั้นเช็คแล้วเว้ย เออชนะละจบ
นั่นไง ชนะละใครไปแคปวะกูเจอพอดีไอ้สัส
ใช่เหรอ เจอพอดีเหรอ
เออเจอพอดีแม่งเสือกครับเสร็จพอดีจบเกม
โอเคนะฮะ สำหรับแมตช์นี้นะครับทำไม่น้อยมากนะฮะสี่ร้อยเอง
อ๋อ รวย ไงกูทำไปเท่าไหร่แปดร้อยเองเบา
แทบไม่ยิงเลย โดนไปนัดหนึ่งหายเลย เลือดนิดเดียวนะฮะ
ๆอันนี้ก็รวยไปนิดนึงนะฮะ
แหม เซ็งเลย แถมตังค์กูหายเยอะเลย เหลือเก้าหมื่นเอง
ตังโหตังโห แค่ค่ากระสุนกูลบไปหมื่นกว่าแล้วไอ้โด
โอเคนะครับผม
จนเลยได้ตังค์อยู่สามพัน
แหมเราจะเอาต่ออีกสักตาไหม ตาไหม
เอาตาสุดท้ายเร็วๆเร็ว
อ่าตาท้ายนะฮะ แหม กดเลยกดเลยมา
มา
โอเคนะครับ let's go
เลยอย่างเงี้ย
โอเคฮะ คือกดมาเจออย่างนี้ก็ แพ้ละ จริงๆ เราหาย
ไม่แน่ไม่แน่เพื่อนมันขึ้นอยู่กับ นะไอ้พวกถดโหดของเราโหดของเราว่ามันจะทำได้
ขึ้นอยู่กับทีมมาเพื่อน
เราอยู่กับที่ tier เก้านะฮะ เขาจะทำเกมได้ขนาดไหนครับ เราเป็นตัวประกอบนะฮะ ยิงแรงนะผมอะแต่ยิงไม่เข้า เจ้าเกาะน้อย
วิ่งมาทางนี้ดีกว่าไหม กลางเมือง
จะเข้าเมืองเลยเหรอ
จะอยู่กับขอบเมืองอะ
เนี่ย เอาไว้เข้าเมือง
เอาจริงนะกูว่าพวกแม่งไปแทงกูเถอะ
เออไปฝั่งนี้ดีกว่าได้วะ
แม่งเกมเวลเก้าเว้ย
เชี่ยแทงมันโคตรเยอะอะดูดิ ออกมาแค่สามเอง
เจ็ดและและสองตัวในนั้นก็คือพวกมึง ซึ่งเป็นเวลเจ็ด
นะ โอ้โหไอ้สัส
เจอกับเวลเก้า
ลีเดอร์
มาเยอะฮะเริ่มเริ่มเยอะฮะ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 
ขอเอ่อเช็ค
ว้าวบุญยอม้
เฮ ยใจเย็นใจเย็นอะไรวะ
ทีเก้าเจอทีเก้า
จะเช็คจะเช็คได้ว่ามันเต็มหรือเปล่า ทีฟเก้าประทะทีฟเก้าครับ
ไอ้บุญใจเย็น เอ้ย คอนโทรลเลอร์ด้านบนไว้คอนโทรลเลอร์
ข้าง
ไปละไปละ มองไม่เห็นหน้ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูว่าแพนเทอร์หายละจริง
ขอยิงทีเก้าสักนัดหนึ่ง โอ้ยโอ้ย โผล่มาโผล่มา เฮ้ยมันมีคนอยู่ในต้นไม้เห็นป่ะ
เห็นเห็น
อุ้ยนั่นไง
จริงอ่ะตรงนั้นด้วย
ไอ เอส สองไอ้สัตว์ ว้าวเว้ย ไหวละเฮียเจ็บ ก็สักนัดเออ โอ้โหแม่งดักทั้งด้านบนทั้งด้านล่างทั้งด้านหลังเลยเชดโด
อืมตามบนอ่ะ
ด้านบนหน้าสัตว์ไป Just Tiger
เอาไง
ไม่เด้โอ้ยโอ้ยยิงไม่เข้าเว้ยเอาเด้ โหดเหมือนกันเว้ยของฝั่งเรา
มันจะยิงกูละ มี เค วี สี่
รู้สึกโดนล้อมว่ะ
จริง
ขอนัดหนึ่ง ขอนัดหนึ่ง
เรียบร้อยได้ได้หกร้อย
เรียบร้อยโอ้โห ปอปอนะเวลเก้าเวลเก้ามันอย่างอย่างปอนะแต่ยิงโคตรแรง
มันเป็น
บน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 
บนกูยิงเข้ากูยิงแล้วจริงๆ
คอนเคอร์ ตายนะ เจแพนเทอร์สองโก เฮ้ยเฮ้ยมันมาบุกมันบุกมาตรงนี้เลยเหรอวะสัตว์
โอ้โหเย็ดแม่เดี๋ยวไอ้สองกูจัดการเองเหี้ยมันไส้
ไม่เช็ด ไอเอสสองไอเชี่ย
คนตีนอ่ะ
คอนเคอร์มึงอย่าถอยมาคอนเคอร์แม่งดักไว้แล้วไอ้เหี้ย
มาได้เหี้ย
ไม่เอ๊ะตาย
หาย
อือน่าสะบัดฮะเจแพนเทอร์สองกูกูว่าตอนนี้แม่งตึงแล้วล่ะ ไอ้แม่งหันไปหน้าไปฝั่งนู้นอยู่เว้ย ยิงแม่ง ต้องต้องยิงต้องยิงต้องยิงงั้นกูยิงแบบหัวแม่งเข้าไปสามร้อยเลยไอ้เชี่ย เจ็บหลบก่อน อุ้ยเหี้ย
อืมหาย
หายเลยสัตว์นัดเดียวเวดโด หายเลยแปดร้อย เอ๊ะจัดการที่ แอล เอส แอล เอส จัดการหน่อย
แอล เอส เฮียอะไรจัดการเฮียอะไรเนี่ย
จัดการเพื่อนยิงหัวมันอะเมื่อกี้เข้าไปตั้งสามร้อยอะยิงหัวแบบเฉียดๆมันโผล่มา
รอไม่ไม่เข้าข้างๆยิงข้างเว้ยไม่ยิงหัว
นั่นแหละ
อันนึงเด้อ
ไม่หมายถึงเมื่อกี้มันโผล่หัวมานิดนึง
ไม่เข้าเห็นไหม
โอ้ยโอ้ย เอาไอ้ผมยังยิงเข้าเลยต้องยิง
เอ้ยบุดได้บุดได้ว่ะบุดได้อยู่
ต้องต้องยิงต้องยิงช่องอากาศหรือด้านบนมันอะเมื่อกี้มันโผล่มานิดนึงเอาโอ้ยด้านหลังหลัง
กูโดนละ
ตรงป่าด้านบนตรงป่าด้าน
แพนเทอร์
เอามาเลยเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองจัดการจัดการ
เอื้อหาย
เออหายไอ้สัตว์หมุนเร็ว
ใครยิงวะ
หมุนจัดการเร็วก่อนที่มันจะเห็นยิง อ้าวชิบหายเสือกไม่เข้า
บุญมันข้างมือบุญมันขึ้นไม่หน่อยอ่ะเออ
ยิงไม่เข้าว่ะเมื่อกี้
มันจะแม่นกว่าคนนี้เว้ย
เอาเลยเอาจุดนั้นน่ะจุดบอดมันน่ะจุดบอดมันมันก็ยิงแกไม่เข้าเว้ย
บุญกูบอกให้มึงขึ้นไปลงไปหน่อยเว้ยจะยิงได้
มึงยิงขึ้นไปอีกนัดหนึ่งมึงยิงด้านข้างเลยจบ ยิงด้านข้างเลย ด้านข้างเลย
มึงขึ้นไปอีกดี
ยิง
โอ้ยจะยิงได้ไหมล่ะ
ด้านข้างแล้วมึงวิ่งไปชนเลยถามอย่ายิงด้านหน้ามันดี
มันจะยิงได้ไหมเราถามหน่อยอ่ะโอ้โอ
ตายอย่างเงี้ยเออจบไอ้สัตว์ขึ้นหน้าไปเลยหลังมึงบานเลยเนี่ยมึงเห็นหลังมึงไหมเนี่ย
้เออ ตายแล้ว จบวะ
เห็นหลังมึงไหมเนี่ยเออตายสัตว์แพ้
เออ
ตดสนแม่งคิวสองว่ะเย
โอเคฮะก็ วันนี้ก็มาทัวร์เล่นๆนะจะไม่เล่นมานานแค่นี้แหละครับ โอเคฮะสวัสดีก็สวัสดีนะครับ
อ๋อ บายครับผม
ครับ